สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมเปรม BorntoDev และวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพื้นฐานสุดๆเลยนะครับสำหรับนักศึกษานะครับผมนักเรียนที่กำลังจะเป็นนักศึกษาเนาะขึ้นชั้นปีที่หนึ่งเกี่ยวกับวิทยาการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับก็คือ หนึ่งเลยก็คือวิชาการเขียนโปรแกรมครับผมก็คือการเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นพื้นฐานหลักๆเลยนะครับผมสำหรับการเรียนต่อคอมพิวเตอร์ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการเขียนแอปสักแอปหนึ่งถ้าเกิดเราต้องการเขียนซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมลงไปในอุปกรณ์อะไรก็ได้ เราจำเป็นที่ต้องมีพื้นฐานการพัฒนาโปรแกรมนั่นเอง โดยโปรแกรมส่วนใหญ่ในหลักๆเนี่ยจะมีหลักการคล้ายๆกันหมดเลยครับผมเป็นหลักการโครงสร้างโครงพื้นฐานของมันนะครับ เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าจะมีแตกต่างกันออกไปนิดๆหน่อยๆตามจุดประสงค์หลักหน้าที่ของมันเนาะ โดยการเขียนโปรแกรมเนี่ยครับผมก็จะมีขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมเนาะ ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมนี่ผมเพิ่งถอยเมาส์ปากกาใหม่เลยนะครับผมก็คือ สดๆร้อนๆเลยอาจจะเขียนถูกผิดบ้างก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมขั้นตอนการเขียนการพัฒนาโปรแกรมเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ขั้นตอนโดยประมาณนะครับผมคืออะไรมั่งล่ะ คือ หนึ่ง อันดับแรกเวลาเราจะทำอะไรเราจะต้องวิเคราะห์มันก่อนใช่ไหมครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือการวิเคราะห์นั่นเอง วิเคราะห์อะไรล่ะ วิเคราะห์ว่าเราจะทำโปรแกรมออกมาในลักษณะไหนครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีคนมาจ้างเราใช่ไหมครับผมทำโปรแกรมบัญชี เราก็จะต้องวิเคราะห์แล้วว่า เอ๊ะ เราต้องทำยังไงมั่ง สิ่งที่มีข้อมูลเนี่ยเราต้องเก็บอะไรบ้างนะครับผมแล้วสองเนี่ยขั้นตอนที่สองก็คือการออกแบบใช่ไหมการออกแบบออกแบบออกแบบอะไรล่ะ ออกแบบเนี่ยเอ่อออกออกแบบนะครับไม่ใช่ออกอย่างเดียว ออกแบบเนี่ยรวมถึงการออกแบบหน้าตาด้วยครับผมหรือว่าการออกแบบว่า ข้อมูลเนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยมีการเก็บแบบไหน มีการเก็บลักษณะไหน หรือว่าปกติเนี่ย การเก็บข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดเราเคยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะรู้ใช่ไหมครับการเก็บข้อมูลมีหลายรูปแบบเลย ทั้งการเก็บแบบเป็นไฟล์ ก็คือเป็นไฟล์ออกมาคล้ายๆ Word Excel อย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าเป็น Database ซึ่ง Database เนี่ยก็คือฐานข้อมูลเนาะพูดกันตรงๆเลยก็คือฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเนี่ยคืออะไรฐานข้อมูลเนี่ยก็คือพวกเหมือนกับว่าแหล่งที่เอาไว้เก็บข้อมูลเยอะๆนั่นเองนะครับผมอันนี้พูดกันตามง่ายๆเนาะตามคอนเซปต์ง่ายๆแล้วกันเนาะก็คือที่ที่มีข้อมูลเก็บไว้เยอะๆแล้วเราพบได้ที่ไหนล่ะเราจะพบกันตามเว็บไซต์ใช่ไหมล่ะเหมือนเวลาเราสมัครสมาชิกเนี้ยเขาไม่ได้เก็บเป็นไฟล์ธรรมดาแน่นอนเขาเก็บเป็นรูปแบบฐานข้อมูลนั่นเอง และฐานข้อมูลก็จะมีหลายรูปแบบ อันนั้นก็ไว้ค่อยพูดทีหลังแล้วกันเนาะ เพราะว่าเกี่ยวกับฐานข้อมูลตอนที่เราเรียนเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับผม โอเค ต่อมา ขั้นตอนที่สาม ก็คือการเขียนโค้ดนั่นเอง การเขียนโค้ด คืออะไร การเขียนโค้ด โค้ดเนี่ยคือการเขียนคำสั่ง ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานตามที่เราได้โปรแกรมมันไว้นั่นเอง อย่างเช่น ถ้าเกิดบอกว่า ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยแสดงผลคำว่า hello world ออกมาบนหน้าจอเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็จะแสดงผลคำว่า hello world ออกมาทางหน้าจอเราจริงไหมครับ ก็คือการสั่งงานให้คอมพิวเตอร์นั่นเองคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่รู้หรอกว่าเราต้องการอะไร จนกว่าเราจะเขียนโค้ดไปให้มันนะครับผม แล้วขั้นตอนที่ สี่ คืออะไรล่ะ เขียนเสร็จเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราหรือน้องๆเนี่ยเขียนโปรแกรมเสร็จใช่ไหมครับ หรือว่าเหมือนกับคล้ายๆว่าเขียนโปรแกรมทำแอนิเมชันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสร็จทำโครงการของน้องเสร็จเนี่ยเราจะต้องมีการทดสอบด้วยนั่นเอง เหมือนกับ วิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ การทดสอบนะครับ ผมลายมืออาจจะดูแย่หน่อยเนาะก็ เพิ่งได้มาก็ขอโทษทีนะครับผมโอเค การทดสอบเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ test นั่นเองนะครับผม testing นี่คือการทดสอบ การทดสอบทดสอบอะไรบ้างล่ะ ทดสอบว่าโปรแกรมของเรามีบั๊กไหม บั๊กคืออะไร บั๊กภาษาอังกฤษแปลว่าแมลงใช่ไหมบั๊กจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บนี่มีแมลงอ่า แมลงตัวเนี้ยก็สร้างความรำคาญให้กับโปรแกรมเมอร์นะผมหรือคนเขียนโปรแกรมอย่างมากเลย เพราะว่าอะไร บั๊กเนี่ยถ้าเกิดว่ากันตามอดีตเนี่ยเห็นที่เขาบอกมานะครับผมก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะ run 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 ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วมันดันมีแมลงเข้าไป พอมีแมลงเข้าไปเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เกิดรวนขึ้นหรืออะไรขึ้นนะครับผมก็คือมันไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง บั๊กก็เหมือนกันครับก็คือเวลาเราเขียนโค้ดเขียน ตัวคำสั่งไปเนี่ย เขียนไปปุ๊บแล้วโปรแกรมไม่สามารถทำงานได้อย่างที่เราต้องการ บั๊กมันก็จะมีหลายประเภทนะครับผมถ้าเกิดว่ากันตรงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีประเภทอันที่หนึ่งครับผมก็คือ syntax error syntax error คืออะไร S Y N T A X นะครับผม error syntax error เนี่ยก็คือ error ประเภท syntax หรือว่าไวยากรณ์นะครับผมผิดเพี้ยนนั่นเอง อย่างเช่น รูปแบบการเขียนครับผม เช่นยังไงล่ะ เช่นบอกว่าถ้าเกิดว่าคำสั่งในการแสดงผล ค่าออกมาบนหน้าจอเนี่ยใช้คำสั่งว่า print อย่างนี้นะครับผม int มันสะกดอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสะกดผิดล่ะเป็น p int อย่างเงี้ยล่ะ พวกเนี้ยครับเรียกว่า syntax error ก็คือเราเขียนข้อมูลเขียนอะไรผิดนั่นเอง พอเขียนผิดเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วโปรแกรมก็จะทำงานไม่ได้นั่นเองนะครับผม ต่อมา ต่อมาเป็น runtime error นั่นเอง อันนี้เป็น error ประเภทแรกนะครับผม syntax error อันนี้พูดถึงตอนทดสอบอยู่เนาะ สองก็คือ runtime error runtime error เนี่ยคืออะไร run แปลว่าอะไรครับ วิ่งใช่ไหม time คืออะไรเวลา ก็คือเวลาตอนที่มันทำงานเนี่ย แล้วมันเกิด error ขึ้น error ประเภทนี้เป็น error ประเภทแปลกๆครับผม อย่างเช่น สมมุติว่าเราปกติเนี่ยเวลาเราหาเลขใช่ไหมเราหาเลขหนึ่งหารหนึ่งอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังพอแสดงคำตอบออกมาได้ใช่ไหมห้าหารหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแสดงคำตอบมาได้ แต่ถ้าเกิดตัวหารเราเป็นศูนย์ล่ะอย่างเช่น สิบ หารศูนย์คำตอบออกมาได้เท่าไหร่ครับ ไม่สามารถคำนวณได้นั่นเอง ตรงส่วนนี้ พอเกิดค่าอย่างนี้ขึ้นก็จะเกิด runtime error ขึ้นมานั่นเอง ต่อมาตัวที่ สาม คือ semantic error ครับผม semantic แปลว่าความหมายเนาะนี่ semantic เขียนอ่านยากเนาะ S E M A T I C นะครับผม error E R R แล้วกันผมย่อตรงนี้แล้วกัน semantic error คือความหมายผิดเพี้ยนไปนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะคำนวณผลรวมทั้งหมดของราคาทั้งหมดเนี่ยเราต้องเอามาบวกกันใช่ไหมครับ แต่ว่าเราดันไปลบกันอย่างเงี้ยครับ ค่ามันก็จะไม่ออกมาตามที่เราต้องการใช่ไหมซึ่งมันก็ผิดเหมือนกัน ก็คือ error เหมือนกันนั่นเองนะครับผม พอ error แล้วเนี่ย ประเภทเนี้ยมันจะไม่ได้ผลตามที่เราต้องการ มันจะไม่ฟ้องหรอกว่าโปรแกรมเรา error มากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยระดับความเละเทะนะครับผมเรียกได้ว่าระดับความเละเทะของ error นั่นเองก็จะไล่ลงมาความยากง่ายเนี่ยก็จะไล่ลงมาจากบนลงล่างแล้วกัน โดย syntax error จะง่ายที่สุดเพราะว่าไง ความหมายไอตัวไวยากรณ์ของเราเนี่ยผิดเพี้ยนใช่ไหมอย่างเช่น print เขียนเป็น print อย่างเงี้ยมันผิดเพี้ยนคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำงานได้ พออย่างนี้ปุ๊บ syntax error ปุ๊บ เวลาเรา compile เวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะแจ้งเตือน ส่วนใหญ่นะครับ มันจะแจ้งเตือนมา บอกว่าเอ๊คุณเขียนผิดนะ คุณเขียนตรงนี้ผิดนะ มันจะแจ้งเตือนมาให้เรา มันจะขึ้นตัวแดงเลย บอกว่าเนี่ยคุณไม่สามารถทำงานได้ตรงนี้ เพราะว่าคุณเขียนคำสั่งเนี้ย ผมไม่พบคำสั่ง print ผมรู้แต่ print นะครับผม print นั่นเอง ก็คือจะบอกเราได้ ส่วนต่อมาคือ runtime error runtime error เนี่ย ก็จะบอกเหมือนกันครับ ก็คือถ้าเกิดมันหารศูนย์ไม่ได้อย่างเงี้ยสิบหารศูนย์ไม่ได้สิบไอ้ห้าหารหนึ่งหรือสิบหารหนึ่งเงี้ยหารได้ โปรแกรมก็จะทำงานต่อไปใช่ไหมครับแต่ถ้า สิบ หารศูนย์เมื่อไหร่ error ปุ๊บ โปรแกรมก็อาจจะหยุดทำงานให้เราทันที แล้วอาจจะฟ้องขึ้นมาทันที แต่ semantic error เนี่ยคือความหมายผิดเพี้ยนเนี่ยมันไม่รู้หรอก อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราทำโปรแกรมบัญชีใช่ไหมครับ โปรแกรมซื้อขายของเนี้ย เราต้องเอายอดขายทั้งหมดมารวมกันในแต่ละวัน แต่เราดันไปลบกันจากบวกกันเนี่ย ปกติรวมกันต้องบวกใช่ไหมแต่ดันไปลบกันปุ๊บ คอมพิวเตอร์ไม่รู้ครับว่ามันผิดหรือมันถูก มันแค่แสดงผลออกมา ว่าเราคำคำตอบของเราเนี่ยได้ไม่ตรงตามความต้องการ แต่ว่าโปรแกรมมันสามารถทำงานรันได้ต่อไป แต่ตัวนี้รันไม่ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ semantic error รันได้ แต่ว่า syntax error รันไม่ได้นะครับผม แล้วก็ runtime error ก็จะรันไม่ได้นะผมก็จะฟ้องกลับมาว่า error นั่นเอง งงไหมครับตรงนี้ก็คงจะไม่งงเนาะ เพราะว่าเป็นอยู่ในการทดสอบแล้วกัน ต่อมาอันที่ ห้า ครับผมขั้นตอนที่ ห้า แล้วแหละ ขั้นตอนที่ ห้า เนี่ยก็คือการจัดทำเอกสารนั่นเอง จัดทำเอกสารทำเอกสารทำไมล่ะครับ เพราะว่าเราเขียนแอปเขียนโปรแกรมใช่ไหมถ้าเกิดแค่เขียนแค่แอปปกติเนี่ยที่เราโหลดตาม Android Windows Store หรือว่าตัวอ่าเรียกว่าอะไรดีล่ะ App Store ใช่ไหมครับของ Google เอ้ยของไม่ใช่ของ Google ของ Apple นะครับผม เวลาพวกนั้นน่ะก็จะมีคู่มือนิดๆหน่อยๆแหละบอกว่าโปรแกรมเราใช้งานยังไง แต่ถ้าเกิดพอเราน้องๆเนี่ยเขียนโปรแกรมที่ใหญ่ขึ้น เขียนโปรแกรมระดับองค์กร เขียนโปรแกรมระดับบัญชี หรือเขียนโปรแกรมระดับอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ใช้งานเนี่ยต้องเอาไปติดตั้งมีความยุ่งยากหรือว่าเป็นโปรแกรมระดับใหญ่นะครับ พวกนี้จะต้องทำการจัดทำเอกสารขึ้นครับผม เอกสารเนี่ยก็อาจจะรวมถึงวิธีการใช้งาน วิธีใช้ วิธีบำรุงรักษา วิธีติดตั้งต่างๆนะครับผมก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ง่ายๆเลย ต่อมาพอจะทำเอกสารเสร็จใช่ไหมครับ เคยเล่นเกมไหมพอเล่นเกมจะมี patch มา support ใช่ไหม patch พวกนั้นนะเรียกว่าการบำรุงรักษานั่นเอง การบำรุงรักษา การบำรุงรักษาคืออะไรล่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราใช้งานโปรแกรมไปเรื่อยๆ แล้วมีบั๊กเกิดขึ้น มันไม่มีหรอกครับโปรแกรมไหนที่ไม่มีบั๊ก โปรแกรมที่ไม่มีบั๊กคือโปรแกรมที่ยังไม่เขียนนั่นเอง ดังนั้นน้องๆ พอกลับไปเล่นเกมเนี่ยแล้วเจอบั๊กเนี่ยน้องๆไม่ต้องเครียดเลย เฮ้ยบั๊กโอ้โหบั๊กตรงนี้ เกมมันกากมากเลยครับพี่ ไม่ต้องคิด เพราะว่าไงโปรแกรมที่ไม่มีบั๊กคือโปรแกรมที่ยังไม่เขียนขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะว่าต่อให้เราอย่างเงี้ยเราเขียนเรามั่นใจแล้วว่ามันไม่มีบั๊กสุดท้าย ถ้าเกิดน้องรันเครื่องน้องรันผ่าน แต่ถ้าเกิดเราไปรันเครื่องอื่นล่ะ อาจจะไม่ผ่านก็ได้จริงไหมครับ รันเครื่องนี้แรมแรมเราโหยโหดมากเลย สิบหกกิกเลยอะพอไปรันอีกเครื่องนึงแรมอาจจะ ห้าร้อยสิบสอง เมกเครื่องเก่าๆ อาจจะมีปัญหาขึ้นได้ อะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่า Windows ที่เวอร์ชันต่างกันนะครับผมระบบปฏิบัติการเวอร์ชันต่างกันเนี่ย พอใช้งานคนละที่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้เนาะก็คือเราต้องมีการบำรุงรักษาขึ้นมานั่นเอง หรือรวมถึงการเพิ่มฟีเจอร์ เพิ่มฟีเจอร์เนี่ยคืออะไรก็คือเพิ่มความสามารถนั่นเองเหมือนเหมือนอ่าเหมือนเราอัปโหลดอัปเดต patch แล้วกันเนาะเพิ่มฟีเจอร์เนี่ยเหมือนเราอัปเดต patch เกมนี้มาตอนแรกมีปืนอยู่ สอง กระบอกกลายมามีปืนอยู่ร้อยกระบอกเนี่ยโอ้อัปเดต patch ยิ่งใหญ่มากเลย ก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวกดยังไงวะเพิ่มหน้าใหม่โอเค พอต่อมาเนี่ยเราน้องๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมว่าตัววิธีการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันมียังไงมั่ง เราก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามีทั้งหมด หก ขั้นตอนเมื่อกี้แหละ เสร็จแล้วไงต่อเสร็จแล้วเราก็ต้องรู้ใช่ไหมเราอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ เราก็ต้องรู้ว่า แล้วเราจะสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้แบบไหนมั่งล่ะ เราจะสั่งผ่านวิธีไหนมั่งคำตอบก็คือสั่งผ่านภาษาไปครับผมที่คอมพิวเตอร์สามารถรู้เรื่อง โดยล่างสุดเลยเนี่ยของคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไรครับฮาร์ดแวร์ใช่ไหมฮาร์ดแวร์คืออะไร มีใครไม่รู้จักฮาร์ดแวร์บ้างครับ ยกมือขึ้น เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมที่เราไม่รู้จักฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์เนี่ยคือส่วนล่างสุดเลยครับของคอมพิวเตอร์ของเรา นี่ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คือพวกเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าตัว ซี พี ยู ของเราเนี่ยก็คือฮาร์ดแวร์ใช่ไหมฮาร์ดแวร์พวกเนี้ยก็คือส่วนที่ไว้แข็งๆนั่นแหละคือที่เราสามารถจับต้องได้นั่นเองนะครับผม โดยถ้าเกิดเราต้องการจะสั่งมันเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการสั่งแบบติดต่อฮาร์ดแวร์แบบตรงๆแบบใกล้ๆเลยเนี่ย เราต้องรู้จักอย่างหนึ่งเลยครับก็คือ Machine Language Machine Language เนี่ยภาษาไทยเนี่ย Machine แปลว่าอะไรครับ คือเครื่องจักรใช่ไหมแบบอะไรประมาณนั้น ผม language L A N G แล้วกันเนาะ ผมย่อแล้วกัน โอเค Machine Language เนี่ยคืออะไร คือภาษาของเครื่องจักรนั่นเอง ภาษาของเครื่องนั่นเอง โดยภาษาของเครื่องเนี่ยให้เราจำง่ายๆครับ คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งอ่าเคยเห็นกันหรือเปล่า ศูนย์ หนึ่งเนี่ยคือเลขฐานสองเนาะ ก็คือเลขที่สามารถติดต่อกับอุปกรณ์ดิจิตอลได้นั่นเองนะผม ก็คือศูนย์ก็คือค่าสัญญาณศูนย์ค่าสัญญาณหนึ่งนั่นเอง โดยไอ้พวกนี้แหละครับ พอรวมๆกันแล้วเนี่ย มันก็คือโปรแกรมตัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งภาษาอย่างเงี้ยครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามานั่งสั่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ยากไหมครับ โอ้มีหมาเข้ามาด้วย ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่า โอเค ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ถ้าเกิดน้องต้องการจะเขียนแอปขึ้นมาสักแอปหนึ่งมันลำบากไหมครับ เขียน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อย่างเดียวเลย ลำบากมากๆเลยใช่ไหมครับ แค่น้องคิดว่าเราแค่เราคิดว่าเนี่ย แค่พิมพ์คำว่า hello เนี่ยจาก ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย เราก็เขียนไม่รู้กี่บรรทัดแล้วจริงไหมลำบากมากๆเลยเนาะ ซึ่งพวกเนี้ยครับ เรียกว่าภาษาระดับต่ำ ต่ำมากๆเลย ต่ำแบบสุดๆเลยนะครับผม ก็คือเป็นระบบแบบติดกับเครื่องเลยนะครับผม เรียกว่า Machine Language นั่นเอง ต่อมาดีขึ้นหน่อยครับผม ก็คือมีคนนะครับผมสมองใสครับคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยากไป ใครล่ะจะมานั่งเขียน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตลอด ต่อมานะผมก็คือ low level language นั่นเอง low level language เนี่ยก็คือ assembly นะครับผม assembly หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ พวกเนี้ยเป็นภาษาระดับต่ำครับผม ก็คือเริ่มมีตัวอักษรเข้ามาปนกับตัวเลขแล้วนะครับผม ก็มีตัวอักษร A B C อะไรประมาณนี้ครับผม รวมๆกันกับตัวเลข ซึ่งคำสั่งเนี่ยก็จะมีตัวอักษรเข้ามาแทรกแล้วนะครับ แต่ไม่อาจจะไม่ใช่ A B C อย่างนี้นะครับผม อาจจะเป็นคำสั่งที่เป็นเขียนว่า delete อะไรอย่างเงี้ยครับ remove add อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับผม รวมกับตัวเลข หนึ่ง สอง สาม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการไป พวกเนี้ยคือภาษาระดับต่ำ ก็ ก็ยังใช้ยากอยู่ดีใช่ไหม ต่อมาสูงสุดเลยที่เราใช้กันทุกวันนี้ ก็คืออะไรครับ High level language High level language เนี่ยคืออะไร High เดี๋ยวอึ๊บอึ๊บโอเค ไม่ถนัดเมาส์ ไม่ถนัดตัวนี้เท่าไหร่นะ เพิ่งมาได้ แต่ก็ยังดีกว่าเขียนเมาส์ High level เนี่ย High แอล วี แล้วกันเนาะ เราเคยเล่นเกมกัน High level language เนี่ยครับผมก็คือภาษาที่เราใช้กันใหม่ๆ ทุกวันนี้แหละนะครับ ก็คืออย่างเช่นภาษาอย่างเช่น C อะไรประมาณนี้ C plus plus อย่างเงี้ยครับ ภาษาที่เราได้ยินกันเนี่ย หรือ Java อย่างเงี้ยครับผม หรือว่า C Sharp เนี่ยที่เรามีบทเรียนสอนกันอยู่นะครับผม โอเค พวกเนี้ยก็คือภาษาระดับสูง ก็คือใกล้เคียงกับภาษามนุษย์มากเลย ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์ข้อความเนี่ย ถ้าเกิดเป็น Machine Language เนี่ยอาจจะ ศูนย์ หนึ่ง สักสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ตัวเนี่ย ถึงจะขึ้นหน้าจอมาได้นะ ผมว่า Hello World ขึ้นแสดงข้อความออกมาเนาะให้เราเห็น ถ้าเกิด low level เนี่ยก็อาจจะย่อลงมาอีกสักนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็น high level เนี่ย ภาษาก็จะใกล้เคียงกับเรา อย่างเช่น อันนี้ง่ายๆนะผมก็คืออย่างเช่น print ที่เราได้สาธิตกันไปที่เราได้พูดกันไปเมื่อกี้ print แล้วก็ตามด้วยข้อความ ข้อความที่เราต้องการอย่างนี้เลย เห็นไหมก็จะมีความใกล้เคียงกับภาษาเรา ถ้าเกิดเราต้องการใส่ข้อความอะไรเราก็ใส่ภายในตรงส่วนที่มันมีให้เนาะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีภาษา level สี่ คือภาษาใหม่ล่าสุดเลยนะผมก็จะเป็นอย่างเช่น เอส คิว แอล ซึ่งพอภาษา level สี่ เนี่ยเป็นของใหม่ใช่ไหมครับ มันก็ใหม่แหละ ก็ใหม่ใหม่สุดๆแล้วนะครับผม level สี่ ก็คือ fourth generation language fourth generation language เนี่ยคืออะไร fourth gen แล้วกันเนาะ G E N พวกเนี้ยภาษาเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับมนุษย์สุดๆเลยครับผม ก็คือมีความเข้าใจง่าย ความเข้าถึงง่ายนะครับผม แต่ว่าภาษาพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการคำสั่งในการสั่งงานเนาะง่ายๆ เอาไว้ใช้ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเขียนโปรแกรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น high level language อยู่นะครับ ใช้ C C plus plus Java หรือ C Sharp เนี่ย พวกนี้ก็จะเป็น high level language อยู่นั่นเอง โดยพวกนี้ครับผมก็คือพื้นฐานหลักๆเลยนะผมที่ควรจะรู้ไว้สำหรับการเขียนโปรแกรม แต่ว่าเรายังจะมี part ต่อไปนะผมซึ่งเราจะสอนกันลึกขึ้นเกี่ยวกับว่าโปรแกรมเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมีการขั้นตอนการทำงานแบบไหนมั่ง แบบไหนล่ะที่โปรแกรมส่วนใหญ่ที่จะใช้งาน แบบไหนล่ะที่แอปพลิเคชันเราใช้งานได้นะครับผม ก็คือพื้นฐานสำคัญเลยที่ทุกแอปพลิเคชันทุกโปรแกรมทุกซอฟต์แวร์เนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับผม โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณไว้แค่นี้เนาะก็เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรครับ วิธีการขั้นตอนในการ พัฒนา แอปพลิเคชันใช่ไหมขั้นตอนในการพัฒนาโปรแกรมของเราเนี่ยที่มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนใช่ไหมมีอะไรมั่ง อันดับหนึ่งเลยก็คือวิเคราะห์ปัญหาใช่ไหมพอวิเคราะห์ปัญหาเสร็จแล้วไงต่อ เสร็จแล้วเราก็ต้องออกแบบระบบใช่ไหมพอวิเคราะห์เสร็จแล้วเอาพวกนั้นแหละมาออกแบบ พอออกแบบเสร็จปุ๊บว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ว่าผู้ใช้งานเนี่ยต้องมีส่วนไหนมั่งนะครับผมที่เป็น Input เข้ามา Input คืออะไรนำเข้าข้อมูลเนาะ นี่คอมพิวเตอร์เนี่ยจะมี Input Input พี ยู ที นะครับ พี ยู ที Process แล้วก็ Output ครับผม โดย Input เนี่ยคืออะไร Input เนี่ยคือข้อมูลที่นำเข้ามาใช่ไหมนำเข้าอย่างเช่นอะไร กดที่เมาส์ กดที่คีย์บอร์ด เหมือนจอยครับผม ถ้าเกิดเรากดจอยเนี่ย เวลาเราเล่นเกมเนี่ย กดจอยเนี่ย เป็น Input แน่นอนเลย กด ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ที่เราเล่นเกมยิงปืนเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะเข้ามาในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ พวกเนี่ยคือการนำเข้าข้อมูลนั่นเอง นำเข้า พอนำเข้าเสร็จแล้วไงต่อ เราเล่นเกมใช่ไหมพอนำเข้าเสร็จแล้วเรากด W ตัวละครจะทำไมครับ ตัวละครจะเดินไปข้างหน้าใช่ไหมตรงส่วนนี้ครับผมก็คือส่วน process ก็คือบอกว่าเอเรารับข้อมูลนี้เข้ามาแล้ว แล้วเราจะทำไงกับมันต่อ เสร็จแล้ว output output ยังไงล่ะ output ก็คือแสดงผลออกมานั่นเองว่าตัวละครเราเนี่ยกำลังเดินไปข้างหน้าอยู่อะไรอยู่นะครับผม พวกเนี้ยก็เป็นหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ง่ายๆเนาะก็คือมี input process output input คืออะไรนำเข้า process คือ ประมวลผล output คือการแสดงผลหรือว่าการนำข้อมูลออกมานั่นเอง อาจจะเป็นออกเป็นภาพ เสียงหรืออะไรก็ได้ครับ หรือว่าเป็นกระดาษที่เราปริ้นกันก็ได้ปริ้นกระดาษเสร็จปุ๊บมันก็จะออกมานะครับผม นี่กระดาษรอเรือนะ ครับผมก็จะออกมาไอ้พวกเนี้ยครับผมก็เป็นพื้นฐานการเขียนโปรแกรมเนาะง่าย ๆ ก็คือเป็นพื้นฐานแหละที่เราควรจะรู้เนาะต่อมาก็มีการทดสอบนะทดสอบว่าโปรแกรมเรามีบั๊กไหมบั๊กหรือ error เนี่ยมีทั้งหมด สาม ประเภทเนาะก็คือมี ตัวอันดับแรกเลยเนี่ยคือคืออะไรครับ syntax error นั่นเองเนาะ syntax error เนี่ยคืออะไร syntax error คือไวยากรณ์ผิดเพี้ยน อย่างเช่น print print แล้วหายไปตัวหนึ่ง อย่างเงี้ยครับผมก็คือเป็น syntax error ต่อมาคืออะไร ต่อมาคือ runtime error ก็คือทำงานไปสักพักหนึ่ง แล้วมันเกิด error ในตัวมันเองนะผมพวกเนี้ยคือ runtime error ส่วนอันที่สามเนี่ยคือ semantic error คือความหมายผิดเพี้ยนเนาะจากบวกเราเป็นลบอย่างเงี้ยความหมายผิดเพี้ยน โปรแกรมไม่สามารถทำในสิ่งที่เราต้องการได้นั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม ไม่เข้าใจยังไงสามารถทิ้งไว้ใต้วิดีโอได้เลยเนาะแล้วก็สามารถแชร์ความรู้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอง่ายๆเนาะเหมาะสำหรับนักศึกษานะครับผมที่กำลังนักเรียนที่กำลังจะเป็นนักศึกษา หรือว่าผู้ที่สนใจทั่วไปในการเขียนโปรแกรมว่าเอ๊หลักการมันมียังไงมั่งอะไรยังไงมั่งนะครับผมเดี๋ยววิดีโอต่อมาเราจะมาลงลึกเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมกันดีกว่าเนาะการออกแบบโปรแกรมการเขียนโปรแกรมกันดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ยังไงก็กดแชร์ด้วยละกันขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ